สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับผม อยู่กับส้มฉุนนะครับ วันนี้มาตีกระพงอีกแล้วนะ ไม่รู้ว่าจะได้กี่แต้มนะ แมตช์เก็บตกนะ คนก็ประมาณนี้บรรยากาศรอบบ่อเหลืออีกห้านาที ไป เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยพี่น้อง เหลืออีกห้านาทีเอง เซตอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อย ตอนเช้าก็ปลายางเหมือนเดิมนะเอ้ย
อืม
อู้อู้อืม
เอออยู่ <laughs>
ตัวเล็ก
ลืนแล้วตัวนี้
ตัวเองอยู่ไหนอุ้ยขาดพอดีเลยพี่
ขาดแล้ว
ขาด ขาดพอดีเลย
ทะลุเลย
เย้ยขาดปึ๊ดไปเลย ขออีกสักตัวได้ไหม <laughs> ขาดโหคมโคตรเลย
แมป
เขาโดนกันตัวเบลเลอร์แล้วโดนตัวนี้เดี๋ยวเอาไปครีมไปไหนวะขาดนี่ครับพี่แกโดนแล้วนะไม่รู้ว่าปลาอะไรเดี๋ยวเราไปลุ้นกันไปลุ้นลุ้นปลาตัวนี้กันปลาดุกใหญ่หรือเปล่า
คอมเขาหมดเลนเลย
ฮะ
คอมสามเลยอะ
เดินเบรกมากไม่ได้แต่ก่อเดิน
โอ้
เผื่อจะก้อผิวน้ำมาปลาดุกดูพอดีไง
จะดู
กินมาดูพอดี
ไม่ดูเดี๋ยวมันเกี่ยวเลยลูก
น่าจะเกี่ยวตัวเนี้ย
เกี่ยวไอ้ไอ้ผมไรนี่ไงปลอบใจตัวเองไง
อาจจะเป็นกระพงใหญ่
เออกระพงใหญ่ก็ได้นะ
ความคิดดีความคิดดี
ดี
ไปด้วยกันได้แล้วอะ
ป๋า
นี่ผมก็เปิดอะไรนี่ปลาเลยไม่อยู่ข้างนอกผมอยู่ข้างนอกเลยฮะ ไม่ใช่อย่าเพิ่งพูด
โหตัวนี้ใหญ่นะเนี่ย
โอ้ใหญ่
เนี่ยปลาดุกผมทำประโยชน์ให้พวกพี่เนี่ย
อุ้ยอยู่ตรงไหนแล้วพี่
อยู่
กลางนะ อุ้ยใหญ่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 ตัวนี้ใหญ่อุ้ยโอ้ยหลุดหยุดหลุดหรือยืด
เฮ้ยดูแล้ว ยืดตะขอ ไม่ยืด
ไม่ยืดแล้วหลุดหลุดไปเฉย หลุดไปเลย
เออผมนะอย่าปลาดุกนะ
เอาละครับโดนอีกแล้วนะ
มันกดอย่างเดียวเลยวะเฮ้ยไม่มีหัวเลย
มีเม็ดด้วย
ปลาดุกวะดิพี่
เฮ้ย
มีเม็ดด้วย
ปลาดุกเลยแล้วเนี่ย
เหี้ยอะไรเนี่ยกูไม่ได้ใส่ไส้เดือนนะหรือผมไม่เอาไส้เดือนใส่วะ
เอาดูที่หน้าตามันเป็นยังไงตัวเนี้ย ตัวที่สอง
โอ้
เบ็ดอะไรหรือตัวเดิมนั่นแหละ
เดิมพี่ไม่ได้เปลี่ยนนะข้อ
โอ ปลาคาร์ฟเหรอไม่ใช่
ครับวิ่งนะ เนี่ยดูหัวสั่นเลย
ใช่จริงปลาดุกจริงๆปลาดุกจริงๆเพราะมันจะสายหัวเนี่ยนัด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 เลยใหญ่นะเนี่ยตัวเนี้ย
ว้าว ฟอดเลย เดิมอีกแล้ว
มันกลับมานอนเนาะ
กลับมานอน
<laughs> ดูพี่โดนสองสองครั้งแล้วเดี๋ยวรอดูว่าเป็นปลาอะไร ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โอ้ดูนะโอ้ยไปแล้วจริง้
โอ ไปเลยจริงแต่เลิศเลยอะไปแบบปึ๊ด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 เลย
ดูหุ่น
ไปปลาตัวแรก